เนื้อคู่ฉันยังไม่เกิดสักที และดูมันยังไม่มีวี่แววจะพบเจอ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ที่ฉันนั้นจะได้เจอเธอกับเธอ คนที่ฉันรอ เฝ้ารอทุกคืนทุกวัน มันหลายปี ทำใครที่มีวิธีเพื่อเราจะพบกัน สักคนที่เป็นเหมือนเรา ที่เหงาใจไม่ต่างกับฉัน แต่มันจะมีสักคนไหม ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทุกปี แล้วฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไหร่ อยากมีคนรัก คนมีรักมันเป็นแบบไหน คนที่ฉันยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้ คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรัก คนคนนั้นอยู่ที่ไหน คนที่ฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่ กว่าจะเจอคนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที พร้อมกันได้ไหมอีกรอบอ่ะ มา One, two, three. อ่ะ ลมหนาวมากับร้อนใจ เห็นใครก็เดินคู่กัน ยิ่งทำให้ร้อนรน กี่หนาวที่ฉันต้องทน กี่ฝนที่ฉันต้องผิดหวัง กับการรอใครจะมารัก ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทุกปี แล้วฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไหร่ อยากมีคนรัก คนมีรักมันเป็นแบบไหน คนที่ฉันนั้นยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้ คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรัก คนคนนั้นอยู่ที่ไหน คนที่ฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่ รับพร้อมกัน ว่าจะเจอคนในฝัน เอ้า คนที่มาเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที สุดท้ายแล้วนะ ใครที่ยังนั่งอยู่ ใครที่ยังลุกอยู่ ใครที่กำลังสู้อยู่ เอาลุกขึ้นมา พร้อมกัน แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทุกปี